วันนี้นะครับมาอยู่กับแอดมินมังกรอีกแล้วนะครับ วันนี้แอดมินนะครับจะพาไปชมรถกระบะตู้ทึบนะครับ วันนี้เรามาพร้อมกับรถอุปกรณ์ของเรารถอุปกรณ์ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจอดรถไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมคันนี้ต่อกันนะครับคันนี้เป็น Toyota Revo ปี 2020 นะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับมาในโทนสีเทานะครับคันนี้ขับไปเพียง 60,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ กระจังหน้าเป็นสีดำนะครับตัดกับสีตัวรถนะครับทำให้ตัวรถนะครับดูดุมากยิ่งขึ้นนะครับโลโก้เป็นโครเมียมนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องนะครับสภาพใหม่กิ๊บนะครับ ฝาครอบเครื่องนะครับมีมาให้ฝากรองอากาศเดิมนะครับน็อตเดิมหัวน็อตไม่เคยขยับนะครับแบตเตอรี่เปลี่ยนมาให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ระบบเบรก ABS มีมาให้ทั้ง4ล้อนะครับคานเดิมนะครับหน้าเดิมนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยนะครับลูกค้า ฝากระโปรงนะครับเม็ดอาร์คยังอยู่ทุกจุดนะครับอยู่ครบทุกจุดเลย ก็จะประมาณนี้นะครับสภาพตัวเครื่องยนต์นะครับ สำหรับไฟหน้านะครับได้มาเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้ภายในตัวโคมนะครับ ตัวนี้นะครับยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับลูกค้าแล้วก็คันนี้เปลี่ยนล้อแม็กมาให้นะครับเป็นแม็กวิลขนาด18นิ้วนะครับเป็นแม็กดำปัดเงานะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับหัวน็อตสีแดงนะครับสวยมากนะครับ ถัดมาอีกด้านบนจะเป็นกระจกมองข้างนะครับจะเป็นสีดำนะครับมีคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยนะครับตัว ตู้ทึบของเรานะครับก็แข็งแรงนะครับ สภาพใหม่มากนะครับสำหรับตัวตู้ทึบนะครับตัวประตูเปิดใช้งานได้ปกตินะครับที่เปิดประตูเป็นสีดำนะครับแล้วก็จะมีการลอยเป็นโครเมียมมาให้ด้วยนะครับคันนี้นะครับเป็นล้อกระทะมาให้นะครับด้านหลังนะครับแข็งแรงแน่นอนนะครับ ล้อกระทะทอดไข่ได้ไหมได้นะครับถ้าอยากไปทอดจริงๆนะครับทอดได้นะครับ พูดเล่นนะครับทอดไม่ได้เอากระทะดีกว่านะครับกระทะธรรมดาดีกว่า อ่ะมาดูกันที่โซนด้านหลังกันบ้างนะครับ ตัวด้านบนนะครับมีไฟเบรกไฟเลี้ยวมาให้นะครับเรียบร้อยนะครับด้านล่างก็เช่นเดียวกันนะครับได้มาเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนนะครับมีไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยมาให้ภายในตัวโคมนะครับมีไฟเบรก อยู่ตรงกลางท้ายกระบะด้วยนะครับแล้วก็ตัวตู้ทึบนะครับเปิดใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวตู้ทึบนะครับด้านในนะครับก็จะเป็นไม้นะครับ อีกชั้นหนึ่งนะครับ สภาพใหม่มากนะครับสำหรับตัวตู้ทึบของเรานะครับ โครงสร้างนะครับ แข็งแรงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับหากลูกค้าท่านใดนะครับกำลัง มองหานะครับรถไว้ใช้งานนะครับรถกระบะตู้ทึบนะครับ แอดมินแนะนำคันนี้นะครับรถมือเดียว ขับ 60,000 กิโลนะครับรถปี 2020 เท่านั้นเองนะครับรถใหม่มากนะครับ เดี๋ยวเรามาชม ภายในตัวรถกันนะครับว่าจะมีอะไรมาให้เราบ้างนะครับ เปิดหม้อไม่มีข้าวสุกแล้วเปิดประตูรถออกมานะครับ ภายในเป็นสีดำนะครับที่พักแขนนะครับ หุ้มด้วยผ้าสีดำมีที่รถกระจกมาให้เรียบร้อยที่เปิดประตูสีดำมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำมีลำโพงมาให้หนึ่งตัว เปิดเพลงใช้งานได้ปกตินะครับตรงนี้จะมีที่วางแก้วน้ำซ่อนอยู่นะครับ แล้วก็จะมี ช่องเก็บของนะครับ2ช่องนะครับ มีมาให้เรียบร้อย แล้วก็เครื่องเล่นเสียงนะครับเครื่องเล่นเสียงเป็นทัชสกรีนนะครับขนาดประมาณ 7-8 นิ้วนะครับสำหรับหน้าจอทัชสกรีนนะครับแล้วก็ ด้านบนตรงนี้จะมีปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับเปิดใช้งานได้ปกตินะครับจะมีนาฬิกาบอกเวลามาให้ด้วยด้านบนนะครับช่องแอร์แยกซ้ายขวามาให้ปรับได้4ทิศทางนะครับตรงกลางนะครับอันนี้ก็ เปิดปิดได้นะครับเครื่องเล่นเสียง เพิ่ม volume นะครับได้ปกติเลยนะครับด้านล่างตรงนี้จะมีช่องเสียบ USB มาให้1ช่องนะครับแล้วก็ ระบบแอร์ของเรานะครับปรับทิศทางของตัวแอร์ได้นะครับปรับความแรงของพัดลมได้นะครับปรับอุณหภูมิของตัวแอร์ได้ปกตินะครับด้านล่างนะครับจะมีช่องวางของมาให้นะครับวางพวกกระเป๋าเงินนะครับมือถือได้เลยนะครับด้านบนตรงนี้ก็จะมีช่องเสียบชาร์จไฟมาให้1ช่องนะครับ เกียร์คันนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเป็นเกียร์ธรรมดา6 speed นะครับมีเกียร์ถอยมาให้นะครับอยู่ด้านซ้ายมือสุดนะครับตรงตามหัวเกียร์เลยนะครับการใส่เกียร์ของเราตัวหัวเกียร์นะครับจะ หุ้มด้วยตัวยางนะครับมีความแข็งเล็กน้อยนะครับมีความนุ่มอยู่ในตัวนะครับ แอดมินก็กดเล่นไปอีก มาต่อกันที่เบรกมือกันนะครับเบรกมือใช้งานได้ปกตินะครับสัญลักษณ์ยังโชว์ตรงหน้าปัดนะครับล็อกล้อได้ปกตินะครับหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์สีดำนะครับตัวหัวเกียร์นะครับมาดูกันที่พวงมาลัย พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับยังไม่ใช่มัลติฟังก์ชันนะครับตรงกลางมีโลโก้ของ Toyota มาให้นะครับเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับด้านหลังพวงมาลัยก็มีไฟเลี้ยวนะครับเปิดไฟปิดไฟนะครับเปิดใช้งานได้ปกตินะครับซ้ายมือก็จะเป็น ที่ปัดน้ำฝนนะครับ เปิดใช้งานได้ปกติเลยนะครับ หน้าปัดของเรามาดูกันที่หน้าปัดนะครับ อย่างที่บอกไปคันนี้วิ่งไป 60,000 กว่ากิโลนะครับ 68,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ เป็นรถปี 2020 นะครับ ลูกค้าซ้ายมือจะเป็นวัดรอบเครื่องนะครับ อุณหภูมิของตัวเครื่องนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ จะเป็นสัญลักษณ์แสดงสถานะของตัวรถนะครับ จะมีขึ้นมาให้ตรงนี้เลยนะครับ ด้านขวามือนะครับ จะเป็นความเร็วของตัวรถนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้จะเป็นปริมาณของน้ำมันนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงประตูฝั่งคนขับนะครับ มีที่ลดกระจกมาให้ทั้งสองบานนะครับ ฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้นะครับ เปิดใช้งานได้ปกตินะครับ ที่พักแขนหุ้มด้วยหนังนะครับ แล้วก็มีที่เปิดประตูเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีที่ล็อกประตูแบบแมนนวลมาให้ด้วยนะครับ มีที่ปรับกระจกไฟฟ้านะครับ แยกซ้ายขวามาให้ปรับได้4ทิศทางเลยนะครับสำหรับตัวกระจกของเรา ด้านบนมีไฟนะครับ กดเปิดปิดได้ปกตินะครับ ช่องวางแว่นนะครับ มีที่บังแดดนะครับ มาให้เรียบร้อยนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับรถกระบะตู้ทึบนะครับ เอาไว้ขนของนะครับ เอาไว้วิ่งทำงานนะครับแอดมินแนะนำคันนี้เลยนะครับ Revo Z Edition ปี 2020 นะครับขับ 60,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับรถมือเดียวเลยนะครับ หากลูกค้ากำลังมองหานะครับรถเอาไว้ใช้งานนะครับรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคานะครับไม่แท้ทุกคันไม่มีกอนะครับ ต้องมาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ